สวัสดีจ้าแม่น้อยนอร์เวย์ค่ะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆแม่น้อยพามาดูเห็ดจ้าพามาดูเห็ด น้องออนเอาเห็ดมาฝากจ้า ออนเขาไปเดินป่าแล้วก็ ไม่ได้เตรียมอะไรไป แล้วเขาไปเจอเห็ดอะค่ะเนี่ยค่ะเขาก็เลยถอนมา ใส่ถุงมาให้มาฝากอะจ้า ใส่ถุงใส่ เขาไม่ได้เตรียมไปแล้วก็เลยเป็นแบบนี้ละค่ะก็ถอนมา เนี่ยค่ะก็เดี๋ยวก็ แม่น้อยก็ว่าจะตัดขาแล้วก็ล้างไว้อะค่ะเนี่ยค่ะเยอะเลยค่ะ น้องออนใจดีมากเลยนะคะ ก็นี่แหละค่ะเดี๋ยวแม่น้อยจะกลับกล้อง ตัดขาเห็ดค่ะ นี่แหละค่ะ แม่น้อยจะตัดขา เห็ดล้างไว้ค่ะ จะลวกล้างจะล้างแล้วก็จะลวกไว้ค่ะ นะคะดอกสวยๆค่ะกำลังอ้อๆ กำลัง รุ่นนี้ก็กำลังอร่อยค่ะราคา300-400นั่นแหละค่ะ ถ้ามีไป ถ้า ตามร้านค้าตามบูติกเขาก็จะขายเป็นขีดละค่ะแล้วก็ติด ทำกินก็ ผัด กุ้งใส่ผัดกุ้งกะเพราผัด ลาบก็ดีค่ะ เห็ดชนิดนี้ค่ะลาบก็ดี นี่แหละค่ะก็ แม่น้อยก็ว่าจะ ล้างลวกไว้ นะคะก็เป็นแบบนี้แหละค่ะเพราะว่าเขาก็โชคดีเขาก็ไปเจอเนาะเขาไม่ได้เตรียมตะกร้าเตรียมอะไรไป ก็ไปเจอแล้วเขาก็เลยถอนมาฝากค่ะเก็บมาฝาก ดอกอ้อๆเลยค่ะ รุ่นนี้ก็นี่แหละค่ะรุ่นนี้แหละอร่อย เป็นยังไงมั่งเพื่อนๆพี่น้อง สบายดีกันนะ ดูแลสุขภาพนะคะโควิดระบาด ดูข่าวทางเมืองไทยก็น่าเป็นห่วงนะคะ ยังไงก็ดูแลสุขภาพนะคะ ดูแลป้องกันดีๆค่ะ ทางนี้ก็ระบาดเยอะเหมือนกันค่ะ แม่น้อยไปในเมืองหรือไป ตลาดไปร้านค้าก็ป้องกันดีๆค่ะ ป้องกันดี ขึ้นรถเมล์ขึ้นรถเมล์แม่น้อยก็ ระวังค่ะ แต่ว่าไม่ค่อยมีคนโดยสารหรอกค่ะไม่ค่อยมีคนโดยสาร ก็ คนไม่ค่อยมีค่ะ คนไม่ค่อยขึ้นรถ กัน เนี่ยค่ะดอกสวยๆเลยค่ะ ดอกสวยๆเลย ดอกสวยๆเลย นี่ค่ะกำลังสวยเลย กำลังสวยเนี่ย ตัดขาตัด ล้างลวกไว้ เอาไว้ ผัดไว้ ผัดใส่เนยไว้ลาบ
นี่ค่ะสวยๆสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ดอกกำลังเอ๊าะๆสวยๆ เห็ด Kantarell ค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ ได้เยอะเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ได้เยอะเลย เดี๋ยวแม่น้อยจะล้างก่อนค่ะ ปัดปัดสักหน่อยค่ะ เอาแปรงปัดปัดสักหน่อย จะได้ล้างง่ายค่ะ เห็นฝรั่งเขาไม่ล้างอะค่ะ เขาก็ปัดปัดแล้วเขาก็ ผัดเลยค่ะ ดูคลิปของดูฝรั่งเขาทำอะค่ะ เขาไม่ล้างอะค่ะ ปัดปัดแล้วก็ผัดใส่เนย ฝรั่งส่วนมากเขาก็จะกินแบบนี้แหละค่ะ กินเห็ดอันนี้แหละค่ะ เห็ดอย่างอื่นเขาไม่กินกัน ไม่เห็นเขากินกัน มีขายตามห้างตามร้านค้าก็มีแต่เห็ดอันนี้แหละค่ะ ที่แม่น้อยเห็นนะคะ เห็ด ผึ้งหวานก็ไม่เห็นนะคะ อยู่ตามห้างก็ไม่มีค่ะ เสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้วจ้า นี่จ้ะ ได้เยอะเลย ได้เยอะเลย นี่จ้ะ ได้เยอะเลย เดี๋ยวแม่น้อยจะไปล้างก่อนจ้ะ ไปล้างก่อน นี่แหละค่ะ แม่น้อยล้างแล้วจ้ะ นี่จ้ะ สวยเลยจ้ะ เดี๋ยวแม่น้อยก็จะนึ่งไว้จ้ะ จะนึ่งไว้ นี่แหละจ้ะ นึ่งไว้ นี่แหละจ้ะ แม่น้อยจะใส่เกลือสักหน่อย โรยเกลือสักหน่อย ใส่รสดีสักหน่อย จะได้นัวๆค่ะ ใส่รสดีสัก2 ช้อน นี่แหละค่ะ คนก่อน คนสาวๆก่อน วิ่งหนีละ นะคะ นึ่งไว้ นี่ละจ้าแม่น้อยจะนึ่งไว้จ้าซาวเกลือใส่รสดีหน่อยนึงแล้วก็นึ่งไว้ นึ่งสัก15 นาทีจ้ะ นี่แหละค่ะแม่น้อยนึ่ง15 นาทีแล้วค่ะ นะคะ น่ากินค่ะน่ากิน ปิดไฟก่อนค่ะ ก็ขอขอบคุณน้องออนมากๆที่ เก็บมาให้อ่ะค่ะ งั้นก็แม่น้อยก็จะขอจบคลิปไว้แค่นี้นะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ ติดตามแม่น้อยนอร์เวย์นะคะเจอกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า